ทุกวันนี้ค่ายรถยนต์ EV จากจีนนะคะ พาเหรดกันเข้ามาทำการตลาดในประเทศไทยกันเยอะแยะเลยค่ะ แต่ที่ถือได้ว่าเป็นความสำเร็จของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยก็คือการเข้ามาตั้งโรงงานการผลิตของแบรนด์ BYD รถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติจีน เดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นยังไงวันนี้มาเล่าให้ฟังค่ะ BYD ก่อตั้งครั้งแรกค่ะในปี 2538 จากการผลิตแบตเตอรี่มือถือค่ะ และในปี 2545 เขาก็ก้าวสู่วงการรถยนต์อย่างเต็มตัว โดยการผลิตเครื่องยนต์แบบสันดาปและก็การผลิตเครื่องยนต์แบบไฟฟ้านะคะ และนอกจากนี้เขาก็ยังผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อีกด้วย จนเมื่อปี 2565 BYD ได้ก้าวขึ้นมาเป็นแบรนด์รถยนต์ EV ที่ขายดีที่สุดในโลก ครึ่งแรกของปี 65 มีกำไรราว 504.4 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือว่ามากกว่า 3 เท่าของผลประกอบการปีก่อนหน้า และแซงหน้า Tesla และคู่แข่งรายอื่นๆ ในการขายในประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บริษัทมีเป้าหมายที่จะขยายไปยังตลาดต่างประเทศกว่า 15 แห่งค่ะ และประเทศไทยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนั้น โดย BYD ได้มีการแต่งตั้งบริษัทที่เป็นตัวแทนจำหน่ายนั่นก็คือบริษัท Reve Automotive จำกัด ให้เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ล่าสุดกับดีลยักษ์ใหญ่ประกาศลงทุนในไทยด้วยการเซ็นสัญญาซื้อที่ดินในนิคมอุตสาหกรรมที่จังหวัดระยอง ในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก EEC ของ wha Group จำนวน 600 ไร่ เพื่อสร้างโรงงานการผลิตและส่งออกรถยนต์ EV พวงมาลัยขวา ซึ่งทำให้ไทยกลายเป็นฐานผลิตรถยนต์ EV แห่งแรกของ BYD ในอาเซียน โดยคาดว่าจะเริ่มผลิตได้ในปี 2567 ด้วยกำลังการผลิต 150,000 คันต่อปี เพื่อส่งออกไปยังประเทศต่างๆ ในกลุ่มอาเซียนและยุโรป ก่อนหน้านี้มีรถยนต์ EV 2 ค่ายใหญ่จากจีนที่เข้ามาตีตลาดรถยนต์ EV ในไทยอยู่แล้วนั่นก็คือ Great Wall Motor นะคะ ซึ่งเข้ามาสู่ในประเทศไทยเนี่ยในปี 2563 ครองอันดับ 1 ด้วยยอดขาย 5,219 คันในช่วงครึ่งปีแรกของปี 65 และก็ MG สามารถขายได้อยู่ที่ 4,500 คัน การที่ค่ายรถยนต์ต่างให้ความสนใจมาทำตลาดในไทยนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่ารัฐบาลไทยเนี่ยมีการส่งเสริมให้ใช้รถ EV ภายในประเทศค่ะ โดยมีการลดภาษีสรรพสามิตการอุดหนุนเงินราว 150,000 บาทต่อคัน หรือแม้กระทั่งการตั้งข้อกำหนดเพื่อที่จะจูงใจให้เข้ามาตั้งโรงงานการผลิตภายในประเทศ โดยตั้งเป้าว่าในปี 2573 รถยนต์ไฟฟ้าจะมีสัดส่วนเป็น 30% ของการผลิตรถยนต์ทั้งหมดในประเทศไทยค่ะ หรือคิดเป็น 700,000 คันต่อปี และที่สำคัญยังมีการตั้งเป้าหมายอีกด้วยว่าประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในอาเซียนและของโลกให้ได้สำหรับใครที่รอเป็นเจ้าของรถยนต์ไฟฟ้าของ BYD อยู่อดใจรออีกแค่แป๊บเดียวค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงปลายปีจะมีการเปิดตัว BYD Dolphin รุ่น EA1 มาให้ยนต์ชมกันเร็วๆนี้เอาละค่ะ ครั้งหน้ามีอะไรที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์เพจ AEC Connect รวมถึงกด subscribe AEC Connect ในช่องทางของ YouTube ด้วยนะคะ มี TikTok ก็อย่าลืมไป follow กันนะคะ ที่สำคัญสามารถพูดคุยกับเราได้ง่ายมากผ่านช่องทาง LINE OA ของ AEC Connect ค่ะ เพียงพิมพ์ @AEC Connect ก็สามารถเป็นเพื่อนกับเราได้ง่ายๆแล้วสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ